สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะป้าป๊า วันนี้นะคะ อากาศดีมากๆเนาะ วันนี้ดูซิว่าเราอยู่ที่ไหนนะคะ มานอกบ้านเนาะหลังจากที่เลาะมาพักหนึ่งแล้วแวะนะคะ ที่นี่เลยแมคโดนัลล์แต่ว่าเขาไม่ให้กินข้างในนะคะที่จะห่อไปถึงที่บ้าน มันก็จะเย็นซะเนาะ มักซิมอยู่ไหนลูก ฮัลโหลฮัลโหลมักซิมได้อะไรมา ได้อะไรมาลูก ด้านนี้ด้านนี้สวัสดีครับก่อนลูก
สวัสดี
เป็นบรรยากาศใหม่ๆนะคะ กินอาหารในรถ มาเฟรนช์ฟรายร้อนๆนะ ชีวิตช่วง
อร่อย
มักซิมกินอะไรลูก
Chicken nugget.
Chicken nugget ให้มาม่ากินด้วย อัน
ร้อน
Hier, kind tomato.
เลาะแล้วนะคะ บอกนางบอกว่า ข
อืมอืมอืม
อไป ที่แมคโดนัลล์เนาะแล้วทีนี้ เราเข้าไปนั่งไม่ได้ เราก็ซื้อมานั่งกินในรถ ทีแรกว่าจะออกไปนั่งข้างนอกมันมีโต๊ะอยู่
Mm.
อยู่ริมทางนะพี่น้อง อันนี้ของป๊าป๊าแฮมเบอร์เกอร์ชีส หมูสามชั้นนะ โอ้โหจัมโบ้หอมมากหอมมากมาค่ะกินด้วยกันนะคะ ของยายจ๋าอันมักซิมอ่ะ มักซิมหอมไหมลูก
ว้า
นี่มาดูของยายจ๋าเลยนะคะ ของยายจ๋าเป็นปลาเนาะ เป็นคนที่ไม่ค่อยกินแฮมเบอร์เกอร์เท่าไหร่นะคะ นานๆที ไม่รู้จะหมดหรือเปล่านี่ชีสเยิ้มๆเลยมักซิมกินไหม มักซิมหนูกินอะไรมั่งของหนูมีอะไรมั่ง ของหนูมีอะไรมั่งลูก <laughs> กินนกเก็ตกินเป็นแต่ขี้เป็ดนะ <laughs> กินเป็ดที่นี่ยายจ๋าเรียกขี้เป็ดมักซิม <laughs> ป้าปองบอกว่ามักซิมชอบกินขี้เป็ด <laughs> มาค่ะ มา
อร่อย
ปลาชิ้นโตๆนะคะ
อร่อยไหม
อร่อยครับ หนูชิมไหมลูก
Look at that.
Tomato?
หนูชิมไหม
One of this, one of this.
อร่อยไหม
Is burger?
อร่อยไหม ทุกคน ดูปลาชิ้นใหญ่เลยนะคะ อันนี้เป็นปลาเนาะ ของป๊าป๊าเป็นเบอร์เกอร์ดีๆลุ้นเลสครับ อันนะ เป็นเบอร์เกอร์น่าจะเป็นเนื้อเนาะแล้วก็เนื้อผสมนะคะ ที่นี่เขาจะชอบหมูสับผสมกับ เนื้อนะคะ แล้วก็มี ไอเบคอนกรอบๆด้วยชิ้นใหญ่จัมโบ้สามีนะคะป๊าป๊ากินเยอะ <laughs> นานๆกินอร่อยอยู่นะ มอมแล้วนะคะ แล้วซอสของเขา มันจะเป็นซอสปลาเนาะจะออกเปรี้ยวๆหน่อยๆเขาท่านะคะ ส่วนมากยายจ๋ากินก็จะเป็น กิบเบอร์เกอร์ก็คือไก่ ไม่ไก่ก็ปลานะคะ
I want to make Papa.
ขอเป็นฝรั่งสักวันแล้วค่อยไปเป็นไทยนะคะ อันไหนก็ไม่อร่อยเท่า ส้มตำของเรา อร่อยไหมลูก
อือ
ขอบคุณครับป๊าป๊ายัง ป๊าป๊ามาแมคโดนัลล์มาแมคโดนัลล์แต่กินอยู่ในรถเด้อช่วงนี้เอาความปลอดภัยไว้ก่อนเนาะ
Bacon, oder?
เนี่ย double double ด้วยสิแฮมเบอร์เกอร์2ชิ้น double แฮมเบอร์เกอร์
หมด
Sehe ich mal da.
นั่งดีๆใส่ไปลูกกินดีๆลูก
Ik heb
อันนี้อะไรอ่ะของ
dat is mijn eigen chicken nugget.
ไหนเปิดโชว์หน่อยดิเปิดโชว์หน่อยดิ
Dat is mijn eigen chicken nuggets.
หนูมากี่กล่อง มาดูเอามาโชว์ใกล้ๆหน่อยดิขี้เป็ดหนู
Dat is mijn eigen chicken nuggets.
2กล่องเลยนะ กล่องนี้9ชิ้นนะคะโอ้โหอันนี้เลยขี้เป็ดมักซิม
Yuki. ไม่ใช่ขี้เป็ด
ขี้เป็ด
Yuki.
มะเขือเทศสีดาเนี่ย อร่อยนะคะหวาน วิตามินสูงด้วยเนาะเขาเรียกว่า มากินบำรุงตอนนี้ก็ไม่รู้ว่ามันสายไปหรือเปล่า <laughs> อ่ะได้เท่าไหร่เท่านั้นนะคะ ยิ่งช่วงนี้สุขภาพสำคัญ อย่าลืมนะคะ พี่น้องดูแลสุขภาพกันเนาะ
Dat war's, oder?
ป๊าป๊าดูซิโชว์ซิชิ้นใหญ่ไหมแกไหนตัวชิ้น
อ่ะร้อนร้อน
ชนิดที่ว่าดูนะคะ
ร้อน ไม่ใช่ร้อน
เบอร์เกอร์ double เลย2ชิ้นใหญ่ๆจัมโบ้แต่น่ากินมากหอมมาก
ร้อน
อันนี้หอมซอสเขานะคะ เป็นไอเบคอนเพิ่มด้วยเนาะ double เบอร์เกอร์
ป้า ป้าไม่ใช่
จัมโบ้อย่าลูก
ร้อน
ร้อนร้อนนั่งดีๆนั่งดีๆเร็วอิ่มแล้วจะได้ไปกันลูก
Lekker nooit. Maar papa, waar is de telefoon? Waar is de telefoon, papa?
นานแล้วนะกินเบอร์เกอร์ไม่หมดชิ้นวัน
Even
Maar waar is de telefoon?
นี้ยังไม่ได้กินข้าวเช้านะ เพราะเมื่อเช้าได้กาแฟไข่ต้มเนาะวันนี้กินเบอร์เกอร์หมดชิ้นเก่งมากยายจ๋านะคะ บอกเลยว่าวันนี้ แดดอบอุ่น อูเฟียกลาได้เป้ากันเนาะ ในรถ
Ich will im Auto abspielen und
ใต้ในรถจะร้อนนะคะ 18 องศาเพราะว่าเข้ากับกระจกเนาะแต่ข้างนอกจะเย็นอยู่ข้างนอกไม่น่าจะถึง 10เนาะวันนี้
ดู จะดู จะ
Ja, 17.
แต่ถ้าไม่มีลม มีแสงแดดก็อุ่นนะคะ
จะดู
ต้องจะกินเร็วๆไม่อิ่มไม่ไปนะ
เรา
บรรยากาศช่วงนี้กำลังดี แดดออกรีบออกบ้านนะคะ รับพลังเติมแสงแดดเนาะเติมวิตามินดีจากแสงแดดเพราะว่าอยู่เมืองนอกแสงแดดน้อยวันนึงเขาเรียกว่า มีหลายฤดูกาลเดี๋ยวฝนเดี๋ยวฟ้าเดี๋ยวลมเพราะฉะนั้นอากาศดีต้องรีบออกเติมพลังนะคะของธรรมชาติเนาะ แต่ว่า เราจะไม่ไปคลุกคลีตามคนเยอะๆ น้ำโค้กสามี
จะพ่อไม่ยาว
เข้าช็อปก็ไม่ได้ ต้อง เขาเรียกว่าต้องนัดโทรเข้าแจ้งเวลา ไม่ต้องช็อปค่ะประหยัดเงินดี <laughs> เนาะ แต่เราก็ยัง มีสีสันนะคะแสงแดดอย่างนี้เราก็ได้มาออกเล่นหน่อยเนาะวิ่ง park หรืออะไรอย่างนี้มันก็ประหยัดไปเยอะนะคะสิ่งที่เกิดมาปีกว่าๆนี้เขาเรียกว่าวิกฤตคือโอกาสนะ ประหยัดเงินในกระเป๋าเราเยอะเพราะสิ่งสำคัญคือสุขภาพเราเนาะระวังดึงตัวเราออกห่างไกลจากคน หมู่มากนะคะเราไม่รู้ว่าใคร เป็นหรือใครไม่เป็นเขาไม่ได้มาแจ้งเราเนาะทำดีๆลูกเพื่อน โอ้ยเนาะ ขอให้ทุกท่านนะคะมีความสุขเนาะในแบบของเรานี่แหละนะคะง่ายๆ อย่าเอาตัวเราไปเปรียบเทียบกับใครวันนี้กินแฮมเบอร์เกอร์ในรถก็มีความสุขแล้วในแบบของเรานะคะเพราะฉะนั้น สู้ๆต่อไป สุขภาพเป็นสิ่งสำคัญถ้าครอบครัวเรา ยังมีสุขภาพที่แข็งแรงโรคภัยไข้เจ็บโควิดมันไม่เข้ามาใกล้มาไกลนี่โชคดีแล้วในช่วงนี้นะคะ take care ดูแลตัวเราให้ดีคลิปนี้จะขอฝากไว้แค่นี้นะคะขอให้ทุกท่านมีความสุขสุขภาพแข็งแรงนะคะสุขใดไหนเล่าเท่าสุขใจครอบครัวของเราคือคนสำคัญนะคะดูแลรอยยิ้ม รักกันเข้าใจกันตัวเราก็มีความสุขนะคะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีครับก่อนมักซิมสวัสดีครับก่อน
จะดู
ครับผม
จะดู
ดูอะไรอ่ะ
กินข้าวไหม
โอ้อิ่มแล้ว <laughs> โต๊ะว่าจะไปนั่งกินโต๊ะนะนั่งกินที่โต๊ะนะคะเขาไปแล้วเราก็อิ่มแล้วกลับบ้านแล้วครับผมสวัสดีครับน้องไอ <laughs> สวัสดีป้าป้า สวัสดีห่วงกิน <laughs> โซเฟอร์ห่วงกินนะคะ
Oh,
โอ้ happy แล้วแค่นี้มักซิมก็ happy นะคะ ได้กินขี้เป็ด <laughs> บ๊ายบายค่ะ
Bye bye.
ไว้เจอกันใหม่นะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามยายจ๋าอีแจ๋วปากแดงจากเบลเยียมด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ